พุทธเจ้าอุปมาอย่างนี้ พระองค์บอกว่ามีเมืองเมืองหนึ่ง มีหญิงงามในชนบทกำลังขับร้องฟ้อนรำข่าวนี้ก็แพร่สะพัดไป ชายหนุ่มทั้งหลายก็เดินทางมาเพื่อมาดูหญิงงามที่กำลังขับร้องฟ้อนรำมีชายคนหนึ่งรักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายก็เดินทางมากับเขาด้วย พุทธเจ้าบอกว่าให้ชายคนนี้นะถือหม้อน้ำมัน ที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อ น้ำมันเต็มเปี่ยมนะ น้ำมันนะ ลื่นขนาดไหนนะ แล้วบอกว่า มีชายคนหนึ่งเดินถือดาบอันคมกริบเลยตามมาข้างหลังและบอกว่าถ้าบุรุษคนนี้ทำน้ำมันหกแม้เพียงหนึ่งหยดเขาจะเอามีดดาบฟันคอให้ขาด พระตถาคตจึงบอกว่า ขณะที่บุรุษคนนี้ เดินถือหม้อน้ำมันเนี่ยผ่านหญิงงามกลุ่มเนี้ย เขาจะสนใจหญิงงามหรือสนใจหม้อน้ำมัน โยมผู้ชายสนใจอะไร นะ <laughs> ถ้าโยมสนใจหญิงงามนะคอขาดทันทีเลยนะสาวกทุกคนตอบเหมือนกันเลยสนใจหม้อน้ำมันพระเจ้าค่ะนะ <laughs> ตายสถานเดียวเขาจะต้องประคองไม่ให้ขยับเลยนะ พุทธเจ้าบอกฉันใดก็ฉันนั้น พระองค์เปรียบหม้อน้ำมันด้วยกายคตาสติ เธอต้องเอาจิตตั้งอยู่กับหม้อน้ำมันนี่กายนี่เห็นนะ จิตเคลื่อนออกไปปุ๊บนี่ เพชฌฆาตฟันคอทันทีและจริงๆนะถ้าจิตเธอเคลื่อนออกจากกายแล้วมันไม่กลับมานะย่อมตายแล้วนั่นน่ะ